วันนี้นะครับจะพามาดูนวัตกรรมนะครับ เทคโนโลยีที่เราพัฒนาขึ้นมานะเป็นงานวิจัยนะครับ เป็นเครื่องจำหน่ายข้าวสารอัตโนมัตินะครับข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะครับ เป็นเครื่องที่เหมาะสำหรับ การจำหน่ายข้าวหอมมะลิสุรินทร์เพื่อ จำหน่ายได้ 24 ชั่วโมงเลยเดี๋ยวมาลองดูกันเป็น prototype สำหรับงานวิจัยและพัฒนานะครับ แล้วก็เราจะต่อยอดกันไปดูเครื่องกันครับผม มาถึงปุ๊บเราสามารถเลือกข้าวได้มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวหอมมะลิใช้เหรียญก็ได้นะครับเหรียญ10แบงค์20แล้วก็สแกน QR code ก็ได้นะครับ มาดูเหรียญมาดูแบงค์กัน ฟึบ ฟึบ แล้วก็ ปุ่มนะครับจะขึ้นมาที่20นี้นะครับพอขึ้นมาปุ๊บเราก็เอาภาชนะมาใส่ผมหยิบมาภาชนะอยู่นี่ ภาชนะนะครับมาลองไว้เปิดมานะครับลองดูใกล้ครับ ผมมาดูครับลองมา ตรงนี้นะครับแล้วก็กด นี่นะครับ20 บาทนะครับปริมาณ20 บาทก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาชั่งดูว่าเท่าไหร่ เนี่ย ข้าวหอมมะลิแท้นะครับจากชาวนาส่งตรงถึงมือคุณครับ